3 ชนเผ่า วัฒนธรรม งามล้ำน้ำตก ลิ้นจี่ดกลือไกล เรียนท่านวิทยากรและผู้เข้า รับการอบรมทุกท่านนะคะ วันนี้ จะขอประชาสัมพันธ์แหล่งท่องเที่ยวของหมู่บ้าน บ้านห้วยแม่ซ้ายหมู่ที่ 11 ตำบลแม่ยาว อำเภอเมือง จังหวัดเชียงราย เป็นสถานที่รู้จักของนักท่องเที่ยว เนื่องจากหมู่บ้านห้วยแม่ซ้ายเป็นหมู่บ้าน ท่องเที่ยวที่น่าสนใจ นักท่องเที่ยวที่นิยมมาเที่ยวสัมผัสกับธรรมชาติ และวิถีชีวิตของหมู่บ้านบริวาร ที่สำคัญหมู่บ้านห้วยแม่ซ้ายอยู่ไม่ไกลจากตัวเมืองมากนัก การเดินทางสะดวก อีกทั้งยังเชื่อมต่อกับแหล่งท่องเที่ยวอีกหลายแห่งในพื้นที่ นอกจากนี้ห้วยแม่ซ้ายยังมีความโดดเด่นในเรื่องของวิถีชีวิตชนเผ่า ที่หลากหลายและมีแหล่งท่องเที่ยวที่สวยงามเป็นที่นิยม เช่น น้ำตกห้วยแม่ซ้าย พิพิธภัณฑ์ชนเผ่าบ้านจะแล ทะเลหมอกยะฟู และอีกทั้งการสัมผัสวิถีชีวิตในรูปแบบของโฮมสเตย์ ประการสำคัญ และแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญในวันที่ 14 กุมภาของทุกปี ซึ่งตรงกับวันแห่งความรัก ภายใต้บรรยากาศที่สวยงามยามค่ำคืนของวันแห่งความรัก ณ หุบเขาบ้านห้วยแม่ซ้าย มีการจัดงานขันโตกมหัศจรรย์แห่งขุนเขา ชนเผ่าตำบลแม่ยาว หรืองานชาวดอยสัมพันธ์ ลักษณะของงานเป็นการแสดงถึงวัฒนธรรมชนเผ่า ต่างๆ เพื่อเชื่อมสัมพันธ์ทางวัฒนธรรม รวมทั้งการบอกเล่า เรื่องราวของชนเผ่าของการแสดงผ่านการแสดง เช่น การโล้ชิงช้าของเผ่าอาข่า การเต้นจะคึของเผ่าราหู และการแสดงวิถีชีวิตประเพณีวัฒนธรรมของเผ่าเย้า ถ้าผู้ใดสนใจที่จะศึกษาชีวิตชนเผ่าหรือแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมก็เชิญได้นะคะ สามารถติดต่อผ่านดิฉันได้ที่เบอร์ 0899550342 ดิฉันหวังว่าคงจะมีโอกาสต้อนรับทุกท่านที่จะเข้าไปศึกษาวิถีชีวิตและแลกเปลี่ยนเรียนรู้วิถีชีวิตชนเผ่า ณ บ้านห้วยแม่ซ้ายหมู่ที่ 11 ตำบลแม่ยาว อำเภอเมือง จังหวัดเชียงราย